สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจัดส่งเครื่องครับ อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ก็ลูกค้าถามมาว่าสั่งซื้อเครื่องแล้วได้อะไรบ้างครับ สิ่งแรกเลยก็คือตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้สามารถใช้พลังงานได้จากแบตเตอรี่ หรือไม่ก็เป็นไฟบ้านนะครับ ในกรณีที่ไฟบ้านดับ เราใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ ผมก็จะมีสายพ่วงแบตเอาไว้ให้ คือตัวนี้นะ เอาไว้ดำดำคู่กับดำแดงคู่กับแดงเสียบแบตได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์กี่แอมป์ก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้ฐานเตาแก๊สนะครับ ฐานเตาแก๊สอย่างดีนะครับ ฐานเตาแก๊สอย่างดีนะครับ ก็จะห่อหุ้มไปให้อย่างดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการ จัดส่งนะครับ ที่ไม่สามารถมารับเองได้นะครับ อันนี้ก็หม้อสแตนเลสหนาอย่างดีมีคุณภาพนะครับ ไม่ใช่งานก้องแก๊งนะครับ อ่ะ โอเค ก็ได้กว้างกว้างความกว้างของหม้อก็ ยี่สิบแปด เซนนะครับ อย่างดีเลย นะครับ ไม่หนักมากนะ โอเค ก็มันหนา หนาก็ ต้องแลกกับคุณภาพ แล้วก็จะได้ โครงเครื่องนะครับ โครงเครื่องไปเลยนะครับ แล้วก็ ถาดรองป๊อปคอร์นนะครับ ไอแผ่นสีฟ้านี่ลูกค้าไปลอกออกเองได้นะครับ กระดาษคราฟนี่ไปลอกออกเองได้ครับ เราใช้อย่างหนานะครับ แผ่นอะคริลิกหนานะครับ อันนี้โครงเป็นโครงอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ ผู้หญิงสามารถยกได้สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เวลาจะส่งเครื่องไป เราก็จะมีคู่มือในการประกอบเครื่องนะครับ ก็สามารถประกอบเครื่องได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเครื่องกันให้ดูนะ ว่าพอได้รับเครื่องไปจะประกอบเครื่องอย่างไรนะครับ อ่า วิธีการประกอบเครื่องก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูเลย
ครับก็เวลานะครับที่ส่งเครื่องไปนะครับ ลูกค้าก็จะได้ฐานเตาแก๊สแบบนี้ทั้งทั้งฐานนะครับ ก็จะมีการเรียงจะมีการเรียงของสลักนะครับ แบบนี้นะครับ มีของการเรียงสลักแบบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันมานะครับ ก็ขอเอียงเครื่องนะครับ เพื่อง่ายนะครับ โอเคนะครับ นี้เราก็ถอดน็อตออกนะครับ ถอดน็อตออกนะครับ ถอดน็อตออก ถอดน็อตออกจำตำแหน่งไว้นะครับจำตำแหน่งเอาเดิมเอาไว้นะ ถอดน็อตออกเลยนะครับ ถอดน็อตออก โอเค เสร็จแล้วเราก็ เสียบมัน นะครับ เสียบมันนะครับ เสียบมันให้เข้ารูนะครับ ดันตัวนี้เข้าไปเข้าไปก่อนนะ เสียบมันให้เข้ารูนะครับ อ่า ก็จับมันเล็งมันเอาไว้นะครับ กล้องไว้ฝั่งนู้น นะครับ อ่ะก็พยายามหารูนะครับ ถ้าเกิดมีสองคนช่วยก็โอเคนะครับ อันนี้เราก็พยายามหารูมันอยู่นะครับ รูมันอยู่ตรงไหนอ่ะรูมันอยู่ตรงนี้เราก็เสียบไปนะครับตะกล้องมาฝั่งนี้ กล้องกลับมานะครับ พอเราเสียบเข้ารูเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เสียบเข้ารูอย่างนี้มันจะได้อย่างนี้นะครับ เราก็เอาแหวนตัวใหญ่นะครับ แหวนวงใหญ่เสียบเข้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยนะครับ แหวนวงเล็กนะครับ แหวนวงเล็กนะครับ แหวนวงเล็ก แล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ น็อตตัวแรกนะครับ ไขน็อตตัวแรกให้แน่นก่อนนะครับ ไขน็อตตัวแรกให้แน่นก่อน โดยใช้ประแจนะครับ โดยใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ไขให้แน่นนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบไขให้แน่นเลยนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ไขให้แน่น ไขให้แน่นก่อนนะครับ พอหมุนได้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้น็อตตัวที่สองนะครับ ล็อกน็อตตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีการประกอบเครื่องนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ อันนี้เราก็ไขให้แน่น ไขให้แน่นไปเลยนะครับ พอหมุนได้นะครับเนี่ยพอฝืดหมุนหมุนหมุนได้นะครับ เราก็เอาน็อตตัวที่สองมานะครับ เอาน็อตตัวที่สองมาใส่มันเข้าไปนะครับ ยึดน็อตตัวแรกเอาไว้นะครับ ยึดน็อตตัวแรกเอาไว้ แล้วก็ ล็อกตัวที่สองนะครับ ไขให้ตัวที่สองให้ให้แน่นนะครับ จบนะครับ วิธีการประกอบเครื่องก็จะได้รูปร่างเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ อ่าโอเค นี่ครับ เวลาหมุนมามันก็จะไม่ลื่นคืนกลับไปสู่ที่เดิมนะครับ โอเค